สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงเนื้อคู่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คนที่มีคนที่ดูเล็งๆก็สามารถดูคลิปนี้ได้ คุณยังไม่แต่งงานหรือคุณกลับมาโสดนะคะ ก็ดูพลังงานนี้ได้ นะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะประจำเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่เดี๋ยวเรามาดูซิว่าชาวธาตุไฟนะคะ คนที่โสดนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะบอกลักษณะแบบไหนนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอพลังงานคนที่เข้ามาจะเป็นเนื้อคู่นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเจอไหมเดือนมกราเดือนกุมภา มีคนพลังงานที่เป็นราศีมีน ลัคนามีนนะคะ Hangman พลังงาน The Death นะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Wheel of Fortune อาจเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนนี้อาจเป็นคุณหมอก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะ มีพลังงานของบางทีความสัมพันธ์นี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนกับคนที่คุณเคยคบหาดูใจมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ซิงๆก็ได้นะคะ ที่เข้ามานะ เขาบอกว่าเขาก็กำลังที่จะเจอคุณ และคุณก็กำลังที่จะเจอเขารอนะ รอเวลาที่จะได้พบเจอกันนะคะ มันเป็นพลังงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะ แต่พลังงานเนี่ยนะเพื่อนๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานเนื้อคู่ของคุณเนี่ย คุณได้ไพ่8เหรียญที่มันมีอิทธิพล แปลว่านะตอนนี้นะ ตัวคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสความรัก ไม่ได้โฟกัสเนื้อคู่นะคะ8เหรียญมันเป็นไพ่ของการที่ เราอยากใช้ความสามารถของเรานะทำงานหาเงินอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้สนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ เราหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความรักที่เป็นแบบไม่รู้จะยังไง หรือเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา ใครจะเข้ามาก็เข้ามา แต่ถ้าเกิดไม่มีใครเข้ามาฉันก็อยู่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวของฉันเองนะคะสิ่งที่พลังงานของไพ่นะคะดูดวงเนื้อคู่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนที่เป็นราศีมีนหรือราศีพิจิก ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอาจจะอยู่ ในราศีลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ อาจจะเป็นคนที่แบบมีมุมมองกับคุณที่ไม่เหมือนกัน นะเขาบอกว่าจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นทำให้คุณและเขาอะได้พบเจอกันนะคะ สิ่งที่ไพ่ไม่ได้บอกหรือไม่ได้เปิดขึ้นนะคะหมายถึงว่ามันเป็นความลับที่ไม่บอกให้คุณรู้ว่าคนคนนี้เวลาที่คุณจะไปเจอเนี่ยนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเขาบอกว่า timing หรือช่วงเวลาของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน แต่เราต้องดูจากพลังงานของเราเป็นหลักเช่นหนึ่งเราอะไม่ได้กลัวเราอะไม่ได้เข็ดกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆหรือแอบเฝ้ารอคอยใครบางคนที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะเราก็เลยเบื่อหน่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเนื้อคู่อะไรแบบนี้นะคะหมอจะอ่านตามหน้าไพ่สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคุณน่ะนะคะคิดว่าเวลาที่มีความรักความสัมพันธ์น่ะคุณน่ะขี้เกียจรอคอย นะคะว่าคนนี้ความสัมพันธ์ในอนาคตอ่ะมันจะไปได้ไหมคุณขี้เกียจเรียนรู้และขี้เกียจรอและมันมีปัญหาทำให้คุณอ่ะวุ่นวายหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ภายในไม่กี่วันหรืออะไรแบบนี้นะคะคุณไม่อยากเรียนรู้ไม่อยากเฝ้ารอหรือบางครั้งคบไปแล้วทำให้ชีวิตคุณมีความรู้สึกไม่แน่ใจไม่แน่นอนในความสัมพันธ์และมันมีเรื่องยุ่งวุ่นวายในหัวคุณและมันอาจจะไปกระทบกับงานของคุณยุ่งวุ่นวายนะคะหรือผู้คนหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้การทำงานหาเงินของคุณเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่ เวลาที่คนเข้ามาเนี่ยนะมันวุ่นวายคุณก็เลยรู้สึกว่าปล่อยเฉยๆชิลๆไปนะใครจะเข้ามาก็เข้ามาก็โอเคใครจะไปจากฉันก็ไปอะไรแบบนี้คุณก็โฟกัสที่ตัวของคุณเองทำงานหาเงินนะ และก็มีชาวธาตุไฟบางคนนะคะที่คุณอะนะคะรู้สึกว่าเหนื่อยกับ ความรักความสัมพันธ์มันวุ่นวายมันไม่มีอนาคตหรือคุณปล่อยบางคนก็จะปลงนะคะปลงแล้วว่า เวลาใครที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยหรือคุณบาดเจ็บเสียใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ปล่อยมันไปและก็มันมีอีกใจหนึ่งคือกลัวนะคะ กลัวหวาดระแวงไม่ไว้วางใจพอเข้ามาในชีวิตเราปุ๊บมันทำให้วุ่นวายเลยสมมติเราไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นคู่หรือไม่เป็นคู่นะคะเพื่อนๆเวลามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยคุณกำลังรู้สึกว่ามันมีปัญหาทำให้คุณน่ะสับสนวุ่นวายใจและปวดหัว ไม่มีเวลาที่เอาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมันยุ่งวุ่นวายกับชีวิตคุณน่ะนะเพื่อนๆมันเป็นสิ่งนี้และบางทีคนที่เข้ามามิได้นำพาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำให้ชีวิตคุณเหนื่อยก้าวไม้เนี่ยเราก็เลยไม่ต้องการให้ใครเข้ามานะสิ่งเก่าจบไปพอแล้วแล้วเหนื่อยแล้วบางทีบางคนนะคะชาวธาตุไฟเนี่ยที่เช็คพลังงานเนี่ยนะความรักความสัมพันธ์หรือเนื้อคู่เนี่ยเดือนมกราเดือนกุมภาเนี่ยนะ คุณเหนื่อยกับใครบางคนมาที่มันวุ่นวาย คุณเพิ่งตัดจบกับใครมาและคุณน่ะก็กลับมาอยู่กับตัวของคุณเองนะคุณไม่ชอบอะไรที่มันดูแบบว่า นะเจอความสัมพันธ์แบบออนไลน์หรืออะไรก็ได้นะไม่ไว้วางใจคนที่เข้ามาและคนที่เข้ามาบางคนก็คือทำให้คุณรู้สึกว่ามัน แบบมาหาผลประโยชน์มาหลอกลวงและบางคนก็ทิ้งบาดแผลทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะพลังงานชาวธาตุไฟช่วงนี้นะเหมือนคุณเพิ่ง จบกับใครบางคนมาเพราะคุณเหนื่อยคุณก็เลยสร้างขอบเขตหรือสร้างกำแพงเพื่อมาป้องกันตัวเองแต่ถามว่าคุณอะนะคะ เปิดโอกาสให้ตนเองคุยกับใครก็ได้แบบคุยแต่ไม่อยากคบนะคะมันเป็น energy นี้คุยแต่คุยเล่นได้ไม่อยากคบใจและก็จะทำให้ชีวิตคุณปวดหัวหนักไปกว่าเดิมถ้าคุณเริ่มความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่คุณก็จะแค่คุยคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้อย่างเงี้ยคุณจะเอาแค่นี้แล้วคุณก็จะโฟกัสงานเงินนะชาวธาตุไฟ energy ของคุณไม่ได้อยากมีแฟนอยากมีแค่ใครสักคนที่คุยหรือพูดคุยที่แบบเคมีเข้ากันเคมีตรงกันหรือรู้ใจหรือว่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตหรือแลกเปลี่ยนความรู้ความเก่งของเขาอย่างเงี้ยแต่คุณอะไม่ต้องการเริ่มความรักความสัมพันธ์คุณไม่อยากลงทุนความรักความสัมพันธ์แต่ถามว่าอยากมีคนคุยเล่นไหมกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนิดนิดหน่อยๆนะคะอยากมีคนคุยเล่น อยากมีคนคุยแค่แบบคุยนิดหนึ่งแล้วก็เงียบไปแล้วก็หยุดแล้วก็คุยนิดหนึ่งแล้วก็หยุดอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะดึงเชงคล้ายๆความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใจคุณอาจจะเซนซิทีฟและอ่อนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ feeling หรือการกระทำของคุณได้เพื่อให้จดจ่อกับงานและเงินคุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้เลยเวลาคุณมีความสัมพันธ์และเวลาความสัมพันธ์คุณเป๋นะคะ มันจะทำให้นะทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดนะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนะเอาง่ายๆแหละคุณแค่ต้องการใครสักคนที่มาพูดคุย ไม่ได้อยากที่จะซีเรียสจริงจังนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะมันเป็นสิ่งนั้นเนี่ยเด็กถือเหรียญกับเด็กถือถ้วยเนี่ยแบบคุยเล่นๆไม่เชิงเป็นคนคุยหรอกคือแบบทำความรู้จักนะเปิดโอกาสทำความรู้จักแบบเนี้ยนะคะได้แต่ถ้าจะให้แบบว่าลง detail รายละเอียดแบบความรักที่จริงจังชัดเจนคุณยังไม่ได้ต้องการซีเรียสสิ่งนั้น เพราะว่าคุณเบื่อกับความผิดหวังเสียใจนะคะ มันมีความกลัวความเสียใจความไม่เป็นไปอย่างใจความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า บางทีนะคะเขาคนนั้นอาจจะทำอะไรให้คุณเสียใจมีการหันหลังนะคนนั้นไม่ action หรือคนนั้นโฟกัสแต่ตัวเองนะคำพูดและการกระทำเราไม่ชอบคนที่มาแบบไม่ชัดเจนไม่จริงจังคือแบบคุณขี้เกียจจะต้องมาเรียนรู้กับใครใหม่และแบบว่าภาวะพะวงใจเดือนมกรากับเดือนกุมภาหมอเชื่อว่าคนไหนที่ยังโสดแม้จะมีใครเข้ามาก็คือแบบได้แค่ทำความรู้จัก มันไม่ได้เป็นความรักที่จะสามารถพัฒนาไปได้หรอกสิ่งที่คุณกำลังมองสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆเพราะนะคนที่เข้ามาบางทีหนึ่งยังไม่ตอบโจทย์คุณสองคุณไม่ไว้วางใจสามคนคนนั้นยังไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรที่มันเป็นแบบจะตอบโจทย์คุณมากขนาดนั้นนะคะที่ว่าจะ action หรือ ลงทุนในความสัมพันธ์ขนาดนั้นยังไม่ใช่ขนาดนั้น นะบางทีไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ถูกใจใครนะเราถูกใจแต่คนนั้นน่ะไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์เราก็เบื่อหน่ายในการรอคอยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันเป็นสิ่งนี้นะคือเหมือนว่าได้รู้จักใครบางคนแต่ความสัมพันธ์ไม่ขยับมันเป็นแค่นั้นน่ะคุยแล้วก็หยุดคุยแล้วความสัมพันธ์จะไปตรงไหนคะมันก็ไม่ได้มีอะไรไปคือความสัมพันธ์มันมองถึงอนาคตไม่ได้นะคะคุณก็เลยไม่ได้สนใจหันหลังให้ความรักความสัมพันธ์เลยมกรากับกุมภาเนี่ยหมอเชื่อว่าคุณยังโสด นะคะยังโสดอยู่ส่วนคนไหนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนคนนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์มีแต่ไปปฏิกิริยาของตัวคุณเองแหละที่คุณจะตัดสินใจไปรักตัวเองแล้วก็หันหลังให้กับความรู้สึกเนี่ยเพราะว่ามันเสียใจมามากพอแล้วอาจจะมีรักสามเศร้าอาจจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้คุยกับเราหรือไม่ได้ดูเราแค่คนเดียวนะคะมีความกลัวมีความแบบหวาดระแวงเนี่ยไม่เชื่อใจนะคนนั้นดูไม่จริงจังไม่จริงใจอ่ะคือเหมือนว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุณแบบไม่ไว้วางใจมีความหวาดระแวงในหัวใจนะคะเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นสิ่งเนี้ยคือเราอยากได้คนที่มีความรู้สึกที่แสดงออกต่อเราชัดเจนและจริงจังชัดเจนตรงๆแต่เราไม่เจอคนช่วงนี้เราไม่เจอคนแบบนั้นเลยเราจะเจอคนแต่ที่เข้ามาแบบรู้สึกสงสัยตลอดเวลานะคะเคยรู้สึกดูมองๆหรือเล็งๆนะเขาก็ยังอยู่ในพลังงานของคุณช่วงนี้มกรากับกุมภาเนี่ยยังไม่ไปไหนอ่ะก็ยังไม่ได้กระเตื้องอะไรนะคะคุยบ้างไม่คุยบ้างยังไม่ได้ขึ้นเป็นคนคุยด้วยนะยังไม่สามารถขึ้นเป็นเนื้อคู่หรืออะไรได้เลยอ่ะนะไม่มีอนาคตมองไม่เห็นนะเพราะว่า The Moon ขึ้นมาใบแรกนะคะ The Moon คือความกลัวความไม่แน่นอนความสับสนความลังเลคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ทำความมั่นใจให้เราเลยอ่ะคือความสัมพันธ์ที่ดูไม่ปลอดภัยได้ยังอยู่ในความสัมพันธ์แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะยังรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่แน่นอนนะในอนาคตน่ะ ถ้าเราอ่ะ จะตัดสินใจอะไรนะคะในความสัมพันธ์หรือในกับคนคนนี้คือเป็นตัวเราที่จะตัดสินใจว่าจะจบหรือไม่อยากสนใจกับเขาเพราะที่ผ่านมาเราพอแล้วนะเราเหนื่อยพอแล้วหรือเราเสียใจพอแล้ว นะเราก็เลยหันหลังตัวคุณเองนะคะหันหลังไปโฟกัสนี้นะคะหมอเช็คได้พลังงานประมาณนี้ให้คุณไปดูว่าตรงไหมนั้นจะพูดชัดเจน ถ้าใครจะจีบเราหรือเข้ามานะชาวธาตุไฟมีอยู่ข้อเดียวคือหนึ่งเขาจะบอกว่าขอจีบ ขอคุยขอจีบผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นหรือถ้าเข้าหาคุณก่อนเขาจะพูดชัดเจนว่าขอคุณเป็นแฟนนั่นน่ะจะทำงานในความสัมพันธ์ King of Swords คือเป็นคนพูดตรง และพูดจริงและเขานะจะจริงจังชัดเจนเขาจะไม่ทำแบบคุยแบบเล่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID เข้ามานะคะเพื่อนๆคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ